สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะพูดถึงประเด็นของคณะรัฐมนตรีค่ะมีการพิจารณาในการมอบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะสนับสนุนบูรณาการการจัดทำฐานข้อมูลผู้สูงอายุตามสิทธิ์รวมไปถึงสวัสดิการรายบุคคลค่ะโดยคณะรัฐมนตรีนะคะได้มีมติตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติหรือว่ากพสกพสนะคะในการเสนอมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสนับสนุนข้อมูลการจัดทำฐานข้อมูลผู้สูงอายุตามสิทธิ์รวมไปถึงสวัสดิการค่ะที่จะได้รับรายบุคคลเพื่อเป็นการบูรณาการข้อมูลจากทุกภาคส่วนที่มีการขับเคลื่อนงานด้านผู้สูงอายุค่ะโดยมีการให้กรมกิจการผู้สูงอายุนะคะเป็นเจ้าภาพหลักในเรื่องนี้และให้สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลค่ะ รวมไปถึงสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่สนับสนุนการดำเนินงานการจัดทำฐานข้อมูลผู้สูงอายุตามสิทธิ์สวัสดิการที่ควรจะได้รับรายบุคคลเพื่อเป็นการบูรณาการข้อมูลจากทุกภาคส่วนนะคะที่จะขับเคลื่อนงานด้านผู้สูงอายุต่อไปค่ะถัดมาค่ะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเกี่ยวกับสิทธิ์สวัสดิการผู้สูงอายุทั้งในรูปแบบของเงินสวัสดิการรวมไปถึงบริการต่างๆโดยมีจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบสาม รายการค่ะ ยี่สิบสาม หน่วยงานด้วยกัน สิบ กระทรวงในการสนับสนุนข้อมูลรายบุคคลเพื่อจัดทำฐานข้อมูลสวัสดิการผู้สูงอายุต่อไปค่ะโดยให้มีความสอดคล้องกับพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะโดยสำหรับสาระสำคัญนะคะก็จะมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ค่ะรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามมาตรา สี่สิบแปด วรรคสองนะคะมีการบัญญัติให้ผู้บุคคลผู้ซึ่งมีอายุเกิน หกสิบ ปี แล้วก็ไม่มีรายได้เพียงพอแก่การยังชีพรวมไปถึงบุคคลผู้ยากไร้นะคะย่อมมีสิทธิ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือที่เหมาะสมจากทางรัฐบาลค่ะ ตามที่กฎหมายมีมีการบัญญัติไว้ รวมไปถึงพระราชบัญญัติผู้สูงอายุพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และที่แก้ไขเพิ่มเติมตามมาตรา สิบเอ็ด วรรค สิบเอ็ด นะคะมีการบัญญัติให้ผู้สูงอายุมีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนอย่างทั่วถึงและก็เป็นธรรมค่ะซึ่งเป็นการพยายามยกระดับนะคะให้เป็นระบบบำนาญทั่วหน้าโดยเป็นการเน้นให้สิทธิ์แก่ผู้ที่ไม่เคยได้รับสวัสดิการจากภาครัฐและก็ใช้เกณฑ์อายุเป็นหลักประกันพื้นฐานต่อไปค่ะในขณะที่ระเบียบกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในข้อที่ หก วรรค สี่ นะคะมีการกำหนดถึงคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพต้องเป็นผู้ที่ไม่มีรายได้หรือว่ามีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพตามที่กฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดค่ะแต่เนื่องจากประเทศไทยนะคะยังไม่มีฐานข้อมูลผู้สูงอายุที่สามารถช่วยให้ทราบว่าผู้สูงอายุหนึ่งคนค่ะได้รับสิทธิ์แล้วก็สวัสดิการอะไรบ้างรวมไปถึงมีหน่วยงานใดบ้างนะคะที่จะให้สิทธิสวัสดิการผู้สูงอายุในด้านใด ดังนั้นค่ะหากมีการจัดทำฐานข้อมูลผู้สูงอายุแล้วก็ทุกหน่วยงานมีการร่วมกันบูรณาการข้อมูลร่วมกันก็จะสามารถแก้ปัญหาของการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุซ้ำซ้อนได้ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถนำข้อมูลไปประกอบกับการพิจารณากำหนดนโยบายในการดูแลผู้สูงอายุอย่างทั่วถึงเท่าเทียมแล้วก็เกิดประโยชน์ร่วมกันค่ะถัดมานะคะในการประชุมคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติในครั้งที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะก็มีการมอบหมายให้คณะอนุกรรมการด้านการจัดทำประเด็นข้อมูลเพื่อพัฒนางานด้านผู้สูงอายุไทยนะคะรวมไปถึงศึกษาข้อมูลด้านสวัสดิการผู้สูงอายุของประเทศไทยที่ได้รับนะคะทั้งในรูปแบบของเงินสวัสดิการแล้วก็บริการต่างๆที่ทางรัฐจัดให้เพื่อเป็นการบูรณาการข้อมูลจากทุกภาคส่วนที่ขับเคลื่อนงานด้านผู้สูงอายุค่ะต่อมานะคะคณะอนุกรรมการในการประชุมครั้งที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีมติรับทราบการขับเคลื่อนฐานข้อมูลด้านผู้สูงอายุของแต่ละหน่วยงานค่ะโดยเป็นการหาแนวทางการจัดทำฐานข้อมูลผู้สูงอายุ รวมไปถึงสวัสดิการนะคะสิทธิที่ควรจะได้รับค่ะร่วมกับสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนค่ะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการบูรณาการข้อมูลจากทุกภาคส่วนที่ขับเคลื่อนงานด้านผู้สูงอายุค่ะดังนั้นนะคะเพื่อให้เกิดการบูรณาการข้อมูลเห็นควรเสนอแก่กพสนะคะเพื่อให้มีมติเห็นชอบในการจัดทำฐานข้อมูลผู้สูงอายุตามสิทธิ์แล้วก็สวัสดิการที่ควรจะได้รับรายบุคคลเพื่อเป็นการเสนอคณะรัฐมนตรีต่อไปค่ะสำหรับถัดมานะคะในการประชุมของกพสนะคะหรือว่า ขออภัยค่ะ ขอในการประชุมกพสนะคะโดยมีรองนายกรัฐมนตรีนะคะนายสมศักดิ์เทพสุทินค่ะเป็นประธานในการประชุมมติเห็นชอบในการจัดทำฐานข้อมูลผู้สูงอายุตามสิทธิ์แล้วก็สวัสดิการที่ควรจะได้รับรายบุคคลค่ะก็มีการให้ สี่สิบสาม รายการ ยี่สิบสาม หน่วยงานหรือว่า สิบ กระทรวงนะคะมาเข้าร่วมในครั้งนี้ด้วยโดยมีการให้กระทรวงการคลังค่ะสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังกรมบัญชีกลางค่ะกองทุนการออมแห่งชาติรวมถึงกองบำทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการค่ะแล้วก็ลำดับถัดมานะคะให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาค่ะสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการค่ะกรมกิจการผู้สูงอายุกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวค่ะรวมไปถึงสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนค่ะถัดมานะคะมีกระทรวงคมนาคมสำนักงานปลัดกระทรวงคมนาคมค่ะก็มีการเข้าร่วมในครั้งนี้ด้วย รวมไปถึงกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรมอุทยานแห่งชาติค่ะสัตว์ป่าและพันธุ์พืชรวมไปถึงองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กระทรวงแรงงานนะคะสำนักงานประกันสังคมกระทรวงมหาดไทยค่ะกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาค่ะต่อมาค่ะกระทรวงยุติธรรมนะคะสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมและกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ถัดมาค่ะเป็นของกระทรวงศึกษาธิการ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ค่ะ และถัดมานะคะ กระทรวงสาธารณสุข สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สุดท้ายค่ะ สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินั่นเองค่ะ โดยสำหรับประโยชน์นะคะที่จะได้รับในครั้งนี้ค่ะ คาดว่าสำหรับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะหนึ่งเลยนะคะ คือมีฐานข้อมูลผู้สูงอายุตามสิทธิ์และก็สวัสดิการที่ได้รับทำให้ทราบนะคะว่าผู้สูงอายุหนึ่งคนได้รับสิทธิ์และก็สวัสดิการอะไรบ้างค่ะ รวมไปถึงโดยสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ค่ะมาประกอบกับการพิจารณาในการกำหนดนโยบายด้านผู้สูงอายุต่อไปค่ะ ตลอดจนนะคะเป็นการกำหนดหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพนะผู้สูงอายุ เพื่อให้ผู้สูงอายุค่ะได้รับนะคะ สวัสดิการแล้วก็รวมไปถึงสิทธิ์ต่างๆอย่างทั่วถึงและก็เท่าเทียม ถัดมานะคะ ประโยชน์ข้อถัดไปทำให้ทราบข้อมูลด้านสวัสดิการของผู้สูงอายุของประเทศไทยที่ได้รับค่ะ ทั้งในรูปแบบของเงินสวัสดิการแล้วก็บริการด้านต่างๆที่ทางรัฐจัดให้ เพื่อเป็นการบูรณาการข้อมูลทุกภาคส่วนที่ขับเคลื่อนงานด้านผู้สูงอายุถัดไปค่ะ สำหรับสถานการณ์ของผู้สูงอายุนะคะ โดยจากข้อมูลของกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ จากสถานการณ์ที่ประเทศไทยค่ะกำลังมีการเผชิญหน้าการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างประชากรอย่างรวดเร็ว แล้วก็การเกิดลดลง ประชากรวัยทำงานก็ลดลงนะคะในการ ในขณะที่ประชากรของผู้สูงอายุของประเทศไทยเราก็มีอายุที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีประชากรผู้สูงอายุนะคะจำนวนถึง สิบสามจุดหกศูนย์ ล้านคนค่ะ ซึ่งคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบจุดเก้าสี่ นะคะของประชากรไทยทั้งสิ้นค่ะ โดยอัตราของเด็กเกิดใหม่นะคะ มีเพียงแค่ สี่จุดหกสอง แสนคนเท่านั้นค่ะ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ ก็คาดการณ์ว่าจะมีประชากรสูงอายุนะคะจำนวนถึง สิบแปดจุดสามแปด ล้านคนค่ะ หรือว่าคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบแปด ของประชากรนะคะ ส่งผลให้ประเทศไทยของเราก็จะกลายเป็นสังคมสูงวัยระดับสุดยอดต่อไปค่ะ ถัดมานะคะสำหรับ หกสิบ Top Up นะคะที่ทางรัฐบาลจัดให้สวัสดิการเป็นตัวเงินนะคะ สวัสดิการที่จะได้รับประจำทุกเดือน สิบ รายการด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง เบี้ยผู้ผู้ยังชีพผู้สูงอายุนะคะจำนวน สิบเอ็ด ล้านคนนะคะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด คนค่ะ ถัดมาค่ะเป็นเงินบำนาญเงินดำรงชีพนะคะสำหรับกองทุนการออมแห่งชาติค่ะขั้นต่ำ หกร้อย บาทต่อเดือนจำนวนทั้งสิ้น สามแสนหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบ คนค่ะ ถัดมานะคะเป็นเงินบำเหน็จบำนาญตามมาตรา สามสิบสาม ค่ะสำหรับการทำงานกับนายจ้าง โดยสำนักงานประกันสังคมค่ะ โดยเป็นเงินบำนาญ เก้าร้อย ถึง ห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบหก คนค่ะ ถัดมาค่ะเป็นเงินบำเหน็จบำนาญตามมาตรา สามสิบเก้า นะคะสำหรับภาคสมัครใจของสำนักงานประกันสังคมนะคะ ก็จะมีเงินบำนาญ เก้าร้อย ถึง ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นจำนวนคนทั้งสิ้น หนึ่งแสน แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบสาม คนนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะในเรื่องของบำเหน็จบำนาญตามมาตรา สี่สิบ นะคะ ลูกจ้างนอกระบบนั่นเองของสำนักงานประกันสังคมแห่งชาติก็มีจำนวนทั้งสิ้น สามหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด คนค่ะ ถัดมาเป็นในของบำเหน็จบำนาญข้าราชการค่ะจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คนด้วยกันค่ะ ถัดมานะคะสำหรับเงินบำเหน็จบำนาญของข้าราชการส่วนท้องถิ่น สามหมื่นหกพัน คนค่ะ บำเหน็จบำนาญข้าราชการกรุงเทพมหานครนะคะจำนวนทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งร้อย สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า คนค่ะ สมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการค่ะ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบเอ็ด คน สุดท้ายค่ะสำหรับเบี้ยยังชีพคนพิการนะคะจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านสองแสนสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คนค่ะ นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่คณะรัฐมนตรีมีการพิจารณานะคะมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสนับสนุนบูรณาการการจัดทำฐานข้อมูลผู้สูงอายุตามสิทธิและก็สวัสดิการที่คาดว่าจะได้รับรายบุคคลค่ะ ก็เชื่อว่าตอนนี้นะคะสังคมไทยของเราก็มีการเข้าสู่ในสังคมของผู้สูงอายุนะคะที่ในอนาคตการเกิดของเด็กนะคะก็จะมีอัตราที่ลดลงค่ะ แต่สำหรับอัตราของผู้สูงอายุนะคะก็จะมีการอัตราที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆปีค่ะ ก็เป็นการร่วมมือร่วมใจกันนะคะของทางคณะรัฐมนตรีค่ะในการพิจารณาในเรื่องนี้นะคะในการให้เบี้ยยังชีพให้ถูกคนนะคะรวมไปถึงเป็นการให้ที่ครอบคลุมแล้วก็ให้ทุกคนนะคะในสำหรับผู้สูงอายุเข้าถึงสิทธิ์อย่างเท่าเทียมแล้วก็เสมอภาคค่ะ นี่ก็เป็นประเด็นนะคะของรายการร้อยเรื่องเมืองเราฝั่งอ่าวไทยในวันนี้ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ รายการร้อยเรื่องเมืองเราฝั่งอ่าวไทยนะคะ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกับรายการร้อยเรื่องเมืองเราฝั่งอ่าวไทยได้ในวันพรุ่งนี้ เวลาเดียวกันนี้ค่ะกับดิฉันชารินรัตน์ ปวิวัฒน์นะคะ ก็จะนำข่าวสารมาพูดคุยให้กับคุณผู้ฟังฟังในเช่นวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอเชิญติดตามรับฟังราย